ครับก็ขอความสุขสวัสดีครั้งครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผมเนาะวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาอัดคลิปที่ผมถ่ายไว้นะครับเนาะ ในงานบุญกฐินนะครับนะในงาน งานทอดกฐิน วันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับผมเนาะ ผมวันนี้ก็ได้โอกาสได้มา ถ่ายทำคลิป ไม่ใช่ถ่ายไว้ตั้งตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาอัดครับ อันนี้ก็คือวันงานวันเริ่มนะครับเนาะมีการ ผมก็มาถ่ายในประรำพิธีในการลงทานครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโรงทานครับผมเนาะโรงทานที่จะมี ญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาใจบุญทั้งหลายนะครับเนาะที่ จะมาทำโรงทานให้สำหรับญาติโยมท่านที่มาร่วมในงานบุญกฐินที่วัดห้วยใหญ่ครั้งนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยมัน ถ่าย เขาเรียกว่า รายชื่อนะครับเนาะรายชื่อของญาติโยม ที่มาทำโรงทานนะครับเนาะ คือสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับงานบุญกฐินก็คือโรงทานครับผมเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นอย่างยิ่งนะครับนะที่ จะต้องมีทานมีโรงทานไม่ว่าจะเป็น หลายๆอย่างครับอาหารเครื่องดื่มนะครับมีจะเป็น ร้านค้า ก๋วยเตี๋ยวไก่ทอดส้มตำไก่ย่างอะไรหลายๆอย่างครับเนาะ ผัดหมี่ผัดไทยก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวน้ำมาจากทั่วสารทิศครับผมเนาะสำหรับ ญาติโยมสาธุชนผู้มีใจบุญทั้งหลายนะครับเนาะ ที่มาทำโรงทานที่วัดห้วยใหญ่ครั้งนี้ ในงานบุญกฐิน เป็นทุกปีนะครับเนาะก็จะมีการจัดลักษณะแบบนี้ ก็โรงทานทั้งหมดก็ เป็นหลายร้อยอ่ะหลายร้อยนะครับเนาะหลายร้อยโรงทานนะครับเนาะที่ โยมท่านมามีจิตศรัทธานะครับเนาะที่มา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะกินฟรีตลอดงานครับผมเนาะใครอยากจะกินอะไรรับประทานอะไรแบบไหนอย่างไร นะครับสำหรับแขกเรือที่มาในงานนะครับ วันงานจริงๆวันที่สิบเอ็ดนะครับเนาะทอดกฐินวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมครับผมเนาะ วันนั้นก็จะมีญาติโยมมาเป็นหมื่นๆเลยนะครับเนาะสำหรับวัดห้วยใหญ่ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมมาถ่ายโดยรวมในงานประดับประดาตกแต่งก่อนนะครับเนาะในวันเริ่มงานนะครับเนาะมีการ ทำดอกไม้นะครับเนาะมีการทำดอกไม้ประดับประดาโต๊ะหมู่บูชาไม่ว่าจะเป็นการประดับประดาหลายๆอย่างครับผมเนาะตอนนี้เป็นการเริ่มต้นที่ผมถ่ายทำคลิปนะครับเนาะ ถือว่าถ่ายจะเริ่มต้น คลิปงานบุญกฐินก็คงจะประมาณสักสามคลิปนะครับเนาะผมจะอัดนะครับเนาะผมจะ ใช้เวลาอัดตัดต่อประมาณสามคลิปก็คงจะจบนะครับนะอันนี้ก็คือคลิปแรกนะครับในงาน บุญกฐินนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ผมก็จะทยอยทยอยเอาออกนะครับเนาะเป็นการตัดต่อ เพื่อเป็นภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเนาะก็ถือว่าเป็น ภาพบรรยากาศที่ ปีหนึ่งก็ มีครั้งหนึ่งนะครับในงานบุญกฐินนะครับนั่นก็คือภายใน ศาลาการประเรียนภายในวัดห้วยใหญ่ครับผมเนาะ ก็จะมีการตกแต่งวันนี้ผู้ช่วยเจ้าวาดลงมือเองเลยนะครับเนาะสำหรับ การตกแต่ง ดอกไม้นะครับประดับ ประดาสำหรับโต๊ะหมู่บูชาหลายๆอย่างนะครับเนาะที่จะต้องใช้ดอกไม้สด
นะเนี่ยทำไปเล่นไปนะ
อันนี้ก็ ญาติโยมนะผู้มีศรัทธาอันนี้ก็สปนะครับเนาะสปก็มาร่วมงาน
ก็ตัด
ในการตกแต่งนะครับเนาะในการ
ตอนนี้กำลังเริ่ม
ทำดอกไม้เพื่อที่จะ ติดไว้โต๊ะหมู่บูชาในที่รับแขกอะไรประมาณนั้นนะครับหลายๆอย่างครับผมเนาะ ผมก็จะถ่ายทีละช็อตละช็อตไปเรื่อยๆครับผมเนาะในงานบุญกฐินเพราะว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยากมากเหมือนกัน ในแต่ละวัดนะครับเนาะอันนี้ก็คือว่าเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมที่ผมถ่าย เอาไว้นะครับเนาะเพื่อดูเหตุการณ์ก็เป็น คิดว่าเป็นภาพยนตร์หนังเล็กๆนะครับเนาะที่ถ่ายทำไว้ดู เป็นลงคลิปลงใน YouTube นะครับเนาะเพื่อ ไม่ให้งานให้เสียเพื่อ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ ญาติโยมพอทำเสร็จแล้วก็ลองเอามาดูประดับนะครับนะก็จะมี พระ อาจารย์สาธิตหรือพระอาจารย์ออสเป็นคนที่ตกแต่งนะครับเนาะอันนี้ก็มาวางไว้ก่อนนะครับเนาะ ตกแต่งดูจะสวยงามเพราะว่าอาจารย์ออส หรือผู้ช่วยเจ้าอาวาสนี่ท่านก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นมีฝีมือในด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจับผ้ามัดผ้าผูกผ้าอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะก็ถือว่า ตกแต่งดอกไม้ธูปเทียนท่านไปเรียนอยู่ในด้านศิลปะด้านนี้ครับผมเนาะสำหรับอาจารย์ออส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดห้วยใหญ่ครับผมก็ถือว่าท่านก็มีฝีมือในการตกแต่งนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นท่านก็นำทีมลูกน้องของท่านนะครับเนาะ ในการ ตกแต่งในงาน ทุกงานนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นงานศพงานบุญประเพณีอะไรต่างๆครับเนาะท่านก็เป็นหัวหน้านำทีมในการตกแต่งผูกผ้ามัดผ้า จับผ้านะครับเนาะก็ถือว่า เป็นผู้ที่มีฝีมือนะครับ
ตกแต่งประดับประดาวิจิตรการตา
ครับอันนี้ก็ลองมาใส่ดูนะครับเนาะอันไหนไม่ดีก็จะเคลื่อนย้ายอันนี้คือภาพเหตุการณ์โดยรวมที่ผมถ่ายตอนช่วงเย็นๆใน
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
วันที่สิบนะครับนะในวันที่สิบ วันที่สิบเดือนตุลาคมนะครับเนาะอันนี้ก็คือ ภาพเหตุการณ์อันนี้โต๊ะตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของกฐินนะครับเนาะ จะเป็นผ้าไตรอาจจะเป็นพุ่มพานเงินพานทองอะไรประมาณนั้นหลายอย่างครับผมเนาะสำหรับ ผ้าไตรก็คงมาวางไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับไตรครองของ ผู้ที่จะครองกฐินวันนี้ปีนี้ผู้ครองกฐินก็คือเจ้าอาวาสนะครับเนาะพระครูปลัดสราวุฒิทิตปัญโยเจ้าวาดวัดห้วยใหญ่นะครับเนาะเป็น ผู้ครองกฐินทุกปีนะครับเนาะก็จะเจ้าวาดนะเป็น ผู้ครองกฐิน ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ กำนำเอาพุ่มเอาอะไรแบบลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะเป็นพุ่มเงินนะครับเนาะ ทำใบร้อยใบห้าสิบนะเอาสำหรับ เผื่อว่าญาติโยมจะมาบูชานะครับเนาะมาบูชาเป็นอาจจะ บูชาเป็นพุ่มๆไปนะครับเนาะแล้วแต่ราคาที่กำหนดนะครับ อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่ทยอยกันเอามาตกแต่งประดับประดานะครับเนาะผมก็ถ่ายข้ามช็อตบ้างเนาะ คือผมถ่ายด้วยกล้อง GoPro แปด บ้างแล้วก็ถ่ายด้วยกล้อง Galaxy เอ เจ็ดหนึ่ง นะครับเนาะ ก็สองกล้องมารวมกันนะครับแล้วบางครั้งก็การ ปฏิดประต่อ ก็อยากจะ อาจจะไม่ลงตัวครับผมเนาะ ครับ อันนี้ก็คือเครื่องประดับประดามาจะเป็นกล้วยอ้อยทุกอย่างนะครับเนาะ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่เอามารวมไว้ในงานกฐินนะครับในงานบุญกฐิน ครับ ก็มีผลไม้หลากไม้หลายๆอย่างนะครับตรงที่รวมกันไว้ ช็อตต่อไปก็คงจะเป็นการทำบุญนะครับสวดมนต์เย็นนะครับมันมีการลงหลังจากประดับประดาดอกไม้ตกแต่งเรียบร้อยก็จะมีการเจริญพุทธมนต์นะครับเนาะ มีการเจริญพุทธมนต์ฉลองกฐินตอนเช้าก็จะเป็นการ ตักบาตรทำบุญสำหรับวันที่สิบเอ็ดนะก็จะเป็นวันทอดทอดประมาณสักห้าโมงนะครับเนาะประมาณบ่ายโมงประมาณนั้นนะครับเนาะนี่คือ ภาพโดยรวมหรือ หลักการโดยย่อๆครับผมเนาะที่ก็จะนำเอาผ้ากฐินทั้งหมดนี้ไปแห่ที่อุโบสถนะครับสามรอบเสร็จแล้วก็จะ มาทอดนะครับเนาะอันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่ผมจะถ่ายไปอีกประมาณสองคลิปครับผมเนาะ อันนี้ก็ย้อนกลับมาทำดอกไม้ต่อครับผมเนาะทำดอกไม้ต่ออันนี้ก็ถือว่า เป็นจุดเริ่มงานจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับเต็นท์ด้านนอกก็กางไปแล้วที่ผมถ่ายให้ดูนะครับเนาะสำหรับเต็นท์ด้านนอกก็จะมี รายชื่อญาติโยมที่มา ติดต่อมาเขาเรียกว่า มาทำโรงทานครับผม ครับผมก็ถ่ายย้อนไปย้อนมาอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามันหลายๆช็อตครับผมเนาะ อันนี้ก็คงจะเป็นกล้อง Galaxy เอ เจ็ดหนึ่ง ครับผม รู้สึกว่าภาพมันจะขาวๆและชัด ครับนะสำหรับ GoPro มันก็ภาพอาจจะเป็นธรรมชาตินะอาจจะสีมืดๆหน่อยนะครับเนาะอันนี้ก็คงจะเป็น อันนี้ก็ประมาณ ห้าพัน สำหรับแต่ละพุ่มนะครับเนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับเนาะก็ถือว่า การประดิษฐ์ประดับประดาประดิษฐ์ประดอยสำหรับ ปัจจัยนะครับเนาะที่ญาติโยมท่านสาธุชนผู้ใจบุญ นะที่จะมาร่วมในงานบุญกฐินนะครับเนาะก็ถือว่า จะมีการจัดให้ดูสวยงามสำหรับแห่นะครับเนาะ สำหรับถือพานพุ่มสำหรับ เช่าไปแล้วก็เป็นของตัวเองนะสำหรับแห่รอบอุโบสถอีกครั้งหนึ่งในเวลา ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ครึ่งว่าพระฉันเพลเสร็จแล้วนะครับถึงจะได้มีการแห่ ครับอันนี้ก็คือพระอาจารย์ออสนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะลงมือสั่งลูกน้องทำเองเลยนะครับอันนี้ก็คือนายสุทน <coughs> นายสุทนสปครับผม <laughs> นั่งเหยียดขาเลยครับ ครับอันนี้ก็คือภาพโดยรวมด้านนอกครับผมที่ผมถ่ายภาพบรรยากาศด้านนอกช่วงเย็นๆนะครับเนาะช่วงเย็นๆนี่ก็มีพระอาคันตุกะมาเยี่ยมแล้วก็มาเยี่ยม คือว่า อันนี้ก็คืออย่างหรูเลยนะครับไอ้แมวสีสวัสดครับผมเนาะสีสวัสดง่วงนอนแล้วมานอนอยู่หัวช้างเลยนะครับ มานอนหัวช้างเลยสีสวัสดสีสวัสดแมวประจำศาลาครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ช่วงเย็นๆที่ผมมาถ่าย คลิปแล้วก็การ งานเริ่มวันที่สิบ งานเริ่มวันที่สิบนั่นนะครับเนาะสิบแต่มีการเจริญพระพุทธมนต์เย็นนะครับเนาะนี่ก็ ที่ผมถ่ายทำคลิปนี้ก็ประมาณ สี่โมงนะครับเนาะสี่โมงครับ อันนี้ก็คือการทำนะครับดอกไม้นะครับเนาะการทำดอกไม้ต่อนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่สวยงามนะครับในการตกแต่งไม่ว่าที่ไหนครับเนาะ จะทุกอย่างก็จะมีการประดับประดาตกแต่งไม่ว่าจะเป็นงานบุญประเพณีอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ เพราะว่าแขกเหรื่อญาติโยมมากันเยอะมากครับผมเนาะมากันหลายหลายพันหลายเป็นหมื่นๆเลยนะครับเนาะ โรงทานก็เป็นสองสามร้อยโรงทานครับผมเนาะสำหรับอยู่ด้านนอก เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้ชมอีกในประมาณอีกสองคลิปนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการแห่การทอด นะครับเนาะหลายๆอย่างช็อตไหนที่ดีๆผมก็จะเอามาถ่ายตัดต่อลงไปในคลิป แล้วก็ลงช่อง YouTube ของผมนะครับเนาะที่เป็นช่องที่ว่าอย่าว่ากันเด้อสิบอกให้ครับผมหรืออย่าว่ากันนะสิบอกให้ครับผม อันนี้คือช่อง YouTube ของผมก็ทำมาหลายปีแล้วนะครับเนาะผมก็ไม่ได้เวอร์ไป ไม่ได้ทำอะไรนะครับเนาะก็ถือว่าเป็น จะเก็บภาพไว้ดูนะครับเนาะ ถ่ายทำไว้ก็ถือว่าได้เก็บภาพเก่าๆไว้ดู เวลาเราหลับอยู่เราก็เปิดดูได้นะครับใน YouTube อาจจะเป็นหลายสิบปีนะครับเนาะคงจะไม่ลบไม่สูญไม่หาย คลิปต่างๆที่เราถ่ายทำไว้ใน YouTube ก็ไม่เสียหายครับผมเนาะมันจะเปิดดูได้ตลอดเวลาครับผมเนาะ ถือว่าไม่เป็นไร อันนี้ก็คือผมมาถ่ายภาพเหตุการณ์ที่การประดับต้นเสานะครับเนาะก็จะมี ลูกน้องพระอาจารย์ท่านก็มาทำหน้าที่ ประดับตามต้นเสานะครับในลักษณะแบบนั้นครับผมอันนี้ก็ถือว่าการประดับตกแต่ง คลิปนี้จะถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งประดับประดาก่อนนะครับเนาะหลายๆอย่างในวันเริ่มงานครับผมเนาะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์นะครับมันเป็นริบบิ้นมันจะเป็น อะไรหลายๆอย่างครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับเนาะในฝีมือช่างเขาจะผูกจะเย็บ จะจะปักจะร้อยมีเข็มหมุดเข็มอะไรหลายๆอย่างครับผมก็ถือว่าเป็นภาพที่ สวยงามผมเห็นแปลกๆผมก็ถ่ายมาไปดูครับผมเนาะ อันนี้ก็คือผ้านะก็จะอัดเป็นลังเป็นอะไรไว้ในงานต่างๆก็จะ คือเขาว่าติดต่อช่างอาจารย์ออสเลยนะครับเนาะอาจารย์ออสเป็นหัวหน้าทีมในการ ผูกผ้าเย็บผ้า ทุกอย่างนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็น งานศพเมรุหรือจะเป็น งานในหลายอย่างนะครับในการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการผูกผ้ามัดผ้าไม่ลงทานทุกอย่างเลยนะครับหลายๆอย่างก็จะมี ลูกน้องของพระอาจารย์ออสท่านเป็น ผู้ดูแลในการทำตัวนี้อยู่นะครับผม อันนี้ก็การตกแต่งเสานะครับเนาะการตกแต่งเสาก็จะมีการจับจีบจับชายครับผมเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีอะไรไม่มีอะไรมากนะครับเนาะความอัดความยาวก็สิบสี่นาทีครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรเดี๋ยวขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายแบบที่ว่า มีการสวดเจริญพุทธมนต์แล้วมีการทำบุญตักบาตรประมาณนั้นนะครับอาจจะเป็นสามคลิปครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม